อะไรไหม
อืม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนดลสุดาชื่อเล่นชื่อน้องปูนครับ วันนี้ เราจะมาขับรถปู่กัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยครับ
โอเคไปแล้วใครนั่งอยู่ข้างบนคะ อ้าว คนนี้ใคร
เฮ้ยพ่อแนะนำตัวได้แล้วหนึ่งรอบ
แล้วคนนี้ใครน้องปานแนะนำตัวหน่อยสิ
น้องปัน
น้องสาวพี่ปูน
น้องปันค่ะหนูชื่อว่าน้องปันฐานะดลค่ะ
น้องปัญชาดล
ชื่อจริงชื่ออะไรคนนี้น่ะ
ชื่อจริงชื่อว่าปันปัน
ไม่ใช่
ใช่
พรชนิดสุดาสิเด็กหญิงพรชนิดสุดา
อ้าว
เด็กหญิงพรสนิชชุดาค่ะหนูชื่อว่าชื่อเล่นชื่อว่า
อันนี้รถใครอันนี้รถใคร
รถของหนู
รถปู แล้วพี่ปูนขึ้นไปข้างบนทำไม
วันนี้เราจะมาไปกรุงเทพกันนะครับ
อ้าว ไปกรุงเทพกันโอ้
กรุงเทพขับเลยตาม
บิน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 
อ้าวครับ
พ่อแล้วพ่อก็ดูไปเรื่อยๆพ่อ
อ้าวพาไปชมหลังบ้านเราหน่อยสิ
นั่นนะ
มันมีแต่กองเหล็กป้ายไปดูสวน
หนูไม่อยาก
หญ้าหน่อยสิ
ไป
ไปเลยอันนี้ทำคลิปได้เลขเลยใช่ไหม
ได้
หนู
ผู้ชมปะ
ยังสิยังทำไม่เสร็จเลยคลิปอ่ะ
ไปขับไปก่อน
มาแล้ว
ลงมา